วันนี้ก็พามาดูขบวนสุดท้ายขาออกนะครับ ของวันทำงานนะ ขบวนสุดท้ายจะเป็นขบวนที่ 313 ต้นทางกรุงเทพปลายทางบ้านภาชี ตอนนี้กำลังเข้าสู่ ชานชาลา 3 บางซื่อ ขบวนนี้ก็ไปแค่บ้านภาชีนะครับ ตอนเช้าก็จะเป็นขบวนแรก ที่เข้าบางซื่อเหมือนกัน ขาออกก็เป็นขบวนสุดท้าย แต่ขบวนขาเข้ายังเหลือขบวน 262 นะครับ จาก สวนสนปฏิพัฒน์นะฮะเดิมทีนะ262 มาจากหัวหิน แล้วก็จะมีขบวน 210 จากบ้านตากรีเข้ามา แต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีขบวนท่องเที่ยวเพิ่มเข้ามาด้วย ที่จะเข้ามาที่บางซื่อนะฮะ มาแล้วนะครับรถ แสงไฟนี่ก็สาดจ้า จอดชานชาลา 3นะครับ โอ้ยคนขึ้นลงก็เยอะอยู่พอควรครับนี่คือ 18:40 กว่านาทีแล้ว 46 นาทีแล้วนะครับ ก็จะวิ่งตามหลังขบวน 10 ไปด้วย ขบวน 10ไอ้ขบวน 9 นะครับ ขบวน 9แหมพูดผิดพูดถูก ขบวน 9 อุตราวิถีปลายทางเชียงใหม่นะฮะออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร เมื่อเวลา 18:40 นาที ส่วนขบวนนี้มาจอด 18:46 นาทีล่าช้าไป 6 นาทีครับ กว่าจะขึ้นทางยกระดับนะ แล้วก็วิ่งตามหลังขบวน 9 ไป สถานีต่อไปนั่นคือดอนเมือง ตอนนี้เสียงระฆัง ตีดังขึ้นแล้วนะครับ ขบวน 313 ก็พร้อม เสียงหวีดมาแล้ว สัญญาณไฟเสียงนกหวีด ครบทุกสัญญาณครับ อัสตอม 4221 บชส 1318บชส 461นี่เป็นรถครีมแดงนะ แล้วก็บชส 607 เป็นรถเขียวควีนแลนด์ครับบชส 614 รถเขียวควีนแลนด์เหมือนกันบชส 608 รถเขียวควีนแลนด์บชส 602 รถเขียวควีนแลนด์ครับแล้วก็ 1252 เป็นรถครีมแดงนะบชส 1275 รถ ครีมแดงเหมือนกัน ได้มาอย่างละนิดอย่างละครึ่งนะฮะ ได้รถเขียวควีนแลนด์ด้วย แต่รถ สีแดง อันนี้ก็ปนมาหน่อย ผ่านไปแล้วครับสำหรับขบวนสุดท้ายขาออก